อ่าเมื่อกี้โอ้โหสายตัดไป โอเคเริ่มต้นอีกนะครับคลิปนี้ก็ เมื่อกี้มันยังไม่จบผมจะเล่าต่อแล้วก็สองคลิปนี้จะไปผมจะทำเป็นคลิปหนึ่งคลิปสองนะครับ อ่าต่อเนื่องกันเลยอาจจะออกไปสองคลิป เพราะว่ามันมีโทรศัพท์เข้ามาแล้วมันตัด อ่า นั่นแหละครับ ผมถึงจะบอกว่า พอผมเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยผมจะไปพูดอย่างนี้อย่างเดียวคนไม่เข้าใจไงครับ ผมก็ต้อง เพราะว่าผมสร้างบารมีมาเพื่อช่วยคนเนี้ย อ่า ผมเข้าใจพูดง่ายๆว่าผมตรัสรู้อะ แต่ไม่ใช่เก่งเหมือนพระพุทธเจ้านะเป็นสาวกท่านแหละ ไม่ได้ไปรู้เยอะเหมือนพระพุทธเจ้าอ่าผมรู้เฉพาะการช่วยคนว่าจะพ้นช่วยยังไงให้พ้นทุกข์ ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชอะไร นั่นแหละผมถึงกำลัง ทำทุกอย่างหาวิธีทุกอย่างเพื่อจะ เพื่อจะเอามาเล่าก่อน ให้เขาเกิดสัมมาทิฏฐิก่อนพอเล่าแล้วเนี่ยวิธีการการช่วยของผมมันมีอยู่แล้วมันเป็นสูตรสำเร็จของผม นึกไหมครับไม่ว่าจะช่วยคนให้จบกิจก็มี อ่าช่วยพื้นฐานคนก็มีทำยังไงให้เขาไม่ต้องไปปฏิบัติงมโขงอ่ะบางคนไปปฏิบัติมาตั้งเยอะแต่ ก็กลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ผมจะช่วยให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปปฏิบัติหาอะไรเลยเนี่ยฟังผมเนี่ยแล้วผมจะชี้เป้าให้ว่าคุณจะต้องทำยังไงคุณถึงจะ กลายเป็น ยกจิตขึ้นมาได้สู่ความเป็นอริยะยกพ้นนรก เปรตวิสัยเดรัจฉานทำยังไงจะให้คุณยกตรงนั้นขึ้นมาได้แต่ผมต้องสอบอารมณ์คุณก่อน สอบมรรคมีองค์แปดของคุณก่อน อ่า นึกออกไหมผมต้องแนะนำคุณก่อนผมต้องรู้ก่อน รู้เส้นทางชีวิตของคุณก่อนไม่งั้น คุณเป็นโจรอยู่เนี่ยแล้วก็ทำแต่สิ่งไม่ดีเนี่ย มามันก็จะยากหน่อยไงครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทำตรงนี้ไปด้วยก็คือมรรคมีองค์แปดต้อง เป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวเป็นคนที่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นึกออกไหมครับ อืมเพราะวิธีการของผมเนี่ย มันจะสอนให้ออกจากความคิดอย่างเดียว นึกออกไหม ผมไม่ได้สอนให้พิจารณา มันไม่มีใครสอนเหมือนผมหรอกคุณไปหาเลย อ่าผมไม่ได้สอนให้ออกจากการปรุงแต่งอย่างเดียวนะครับผมสอนให้ออก จากตัวสัตตนังตัวมโนกรรมไปเลยเด็ดขาดไปเลยให้ไปเห็น สอนให้ออกจากการปรุงแต่งก่อนอันดับแรกอะถ้าไม่สอนให้ออกจากความคิดเนี่ย มันจะไม่เห็นในตัวมโนกรรมได้ครับปัญญามันไม่ถึงสติปัญญามันไม่ถึง อ่าเพราะไอ้ตัวนั้นมันมันเร็วมันแรงมันอยู่เหนือสุดเลยมันบังความว่างความเป็นอิสระอยู่ ไอ้ตัวนั้นมันจะผลักดันผลักดันให้คุณหลงเชื่อในสิ่งที่เห็นทั้งหมดเลย อ่าในสิ่งที่รู้ที่ได้ยินที่ได้กลิ่นได้ลิ้มรสอะไรอ่ะที่สัมผัสอ่ะมันจะหลอกให้คุณเชื่อทั้งหมดเลย มันจะปฏิสนธิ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 อยู่ตลอดตัวเนี้ย อ่า มันทำงานของมันอยู่ตลอด แล้วมันโคตรฉลาดด้วยไอ้เจ้ามโนกรรมเนี่ยไม่งั้นมันไม่หลอกให้คนเกิดคนตายมาเป็นนู่นเป็นนี่มาสารพัดหรอกครับผมไม่ได้สอนให้ปฏิเสธการเกิดการตายนะครับ เพราะพระพุทธเจ้าเป็น อาจารย์ผม พระองค์ตรัสไว้ทุกอย่างคือความจริง เรื่องของกรรมเรื่องของบุญบาปนรกสวรรค์เนี่ยที่มันมีของพราหมณ์สอนพระพุทธเจ้าไม่สอนแต่มันก็มี มันมีมันอยู่ในวัดวัดตานี่ไงพระพุทธองค์ไม่ให้ความสำคัญตรงนี้เพราะพระองค์สอนให้คนออกจากตรงนี้จะไปพูดเรื่องตรงนี้ไม่ได้ พูดไปไม่มีประโยชน์ มีแต่จะหลงไอ้เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกสวรรค์น่ะพระองค์จึงต้องสอนออกมาอย่างนี้ เพราะว่ามันพ้นเลย เห็นไหมครับมันพ้นเรื่องพวกนี้ อ่านั่นแหละ พระองค์ทรงเมตตาไงครับ ก็ต้องชี้ให้คนออกจากวัฏฏะสิก็ออกจากสมมุติอ่ะ ออกมาว่างไง ออกมาว่างก่อน มันถึงจะเห็นเจ้าสัตตนังได้ถ้าคุณยังไม่ออกมาว่างอ่ะ คุณไม่สามารถเห็นการเกิดดับของตัวมโนกรรมนี้ได้เลย อ่าแล้วคุณจะไปเอาความว่างนั้นเป็นวิหารธรรมไปยึดถือมันก็ไม่ได้อีกหลงอีก เพราะคุณจะถูกเจ้าสัตตนางหลอกให้ไปว่างอีกนึกออกไหม สุดโต่งพินสามสาย นี่พระพุทธองค์บอกสายกลาง ไอ้นี่ความว่าง ไอ้นี่ขันธ์ห้า นี่ความเป็นอิสระ ความไม่ให้ค่าความหมายอะไรที่หลุดออกมาเลย อ่าเพราะฉะนั้นมันต้องเกิดพินสามสายขึ้นมา ไม่ใช่ไปเอาความว่าง เป็นนิพพานเป็นอะไรอยากจะไปอยู่ตรงนั้น นึกออกไหม แค่อาศัย อาศัยความว่างความสงบ เป็นฐาน ให้สติมันเกาะ นึกออกไหม ให้มรรคมันเกาะ เพื่อจะได้เกิดปัญญาอาศัยวิญญาณรู้อยู่ตรงนั้นวิญญาณรู้ความ ว่างๆสงบนั้นก่อน นะไม่ให้วิญญาณไปหลงความคิดไปหลงสังขารไปหลงสัญญาเวทนารูป ชัดเจนไหม อาศัยสติคุมวิญญาณไว้ ไอตัวมโนกรรมเนี่ยมันอยู่กับวิญญาณนั่นมันครอบวิญญาณอยู่ มันเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันมองเห็นไม่ทันไง อ่า เมื่ออยู่อย่างเงี้ยมันก็จะสงบมันก็จะว่างมันยังไม่ว่างเสถียรหรอก อ่าเพราะมันยังมีตัวเจ้ามโนกรรมอยู่ อ่า มันยังมีตัวสมมุติหลอกล่อเราอยู่ปุ๊บปุ๊บเป็นความคิดปุ๊บพอคิดปุ๊บเป็นสมมุติปั๊บ เฮ้ยเราตามไม่ทันนาทีหรอกคิดนี่หลงอีกแล้วหลงความคิดอีกแล้ว มีเราเข้าไปอีกแล้วนี่ไงเพราะมันมีตัวเกิดดับตัว ไอ้มโนกรรมอยู่ อ่า มันเลยคล้องอยู่กับตรงนั้นเพราะฉะนั้นผมจึงสอนให้ออกจากสังขารก็คือสติ มาคุมตัวรู้ไว้ตัววิญญาณไว้ อ่าต้องอาศัยตัวนี้ถ้าสติกับวิญญาณ ไม่คุมกันนะ ไม่มีทางเกิดปัญญา ไอ้ปัญญาที่ได้มันก็ถูกสังขารเอาไปแดกหมดอะผมบอกเลยสร้างเรื่องสร้างราวสร้างนิพพานจอมปลอมขึ้นมาอย่างนั้น ผ่านพรหมอินดูเขาจะติดที่นิพพานจิตเหรือครับ อ่าเขาไปไม่ถึงความเป็นอิสระหลุดพ้นครับ เอออาจารย์ของพระพุทธเจ้าติดที่นิพพานจิตหมดเลย ไปได้แค่วางความคิดไงครับ อ่า อยู่หลังความคิดแค่นั้นแต่ไม่ได้พ้นมันไงครับเพื่ออาศัยนิพพานตัวนั้นน่ะ หนีจากมันครับ นึกออกไหม นั่นคือ ไปไม่ถึง จึงถูกขังอยู่ในนั้นน่ะ อ่า ผมถึงบอกว่ามันจะว่างหรือไม่ว่างก็แค่อุปโลกขึ้นมาพูดครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ความจริง ไอ้ว่างสุญญตานิพพานอะไรเนี่ยผมแค่เล่าเรื่องต้องอาศัยตรงนั้นก่อนไงฮะ อาศัยเห็นนะอาศัยเห็นไม่ได้อาศัย อาศัยเห็นอาศัยรู้รู้แบบ รู้เนี่ย มันก็รู้เองของมันอยู่แล้วแหละนั่นเมื่อมันมีสติคุมไว้อะมีสติตั้งมั่นอะ ไม่ต้องไปไอ้รู้ตัวนั้นน่ะไม่อยากไปอยากรู้มัน นึกออกไหมครับยิ่งคุณอยากรู้เท่าไหร่มันยิ่งหลงสังขารไอ้ตัวมโนกรรมอ่ะมันจะหลอกเพราะว่ามันอยู่กับตัววิญญาณนะ ตัวหลงเขาเรียกว่าตัวหลงก็ได้สัตตนังก็ได้มโนกรรมก็ได้มันพาให้วิญญาณหลงแม้กระทั่งเป็นหลงความว่างนั่นน่ะมันก็พาให้วิญญาณหลง นึกออกไหมครับ อืม เพราะฉะนั้นผมสอนอย่าจำอย่าเชื่อ ไอ้ว่างเบื้องอะไรเนี่ยผมไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ความจริงนะไอ้ตัวนิพพานตัวความไม่มีอะไรปรุงแต่งอะไรเนี่ยผมสอนเพื่อให้คุณเห็นตรงนั้นเป็นฐาน เป็นฐานของ ขันธ์ห้าต้องอาศัยขันธ์ห้า ทั้งหมดเพื่อจะเห็นตรง เอามาเรียนรู้ตรง มาเกาะอ่ะจะพูดยังไงดีวะ ตรงนี้พูดยากอ่ะ เพื่อจะให้วิญญาณไม่หลงเข้าไปในขันธ์ห้าไอ้ตัววิญญาณไอ้สี่ขันธ์อ่ะก่อน อ่าเอาสติมาคุมก่อนเพื่อจะเห็นตัวมโนกรรม ถ้าตัวนี้จบมันว่างเอง คุณไม่ต้องปรุงแต่งอ่ะคุณไม่ต้องไปรู้อะไรแล้วไม่ต้องอยากได้ว่างอยากได้นิพพานอะไรเลยมันเป็นของมันเอง อืมคือความเป็นอิสระเมื่อ นั่นแหละไอ้ ตัวนี้ออกปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวสัตตนังอ่ะตัวข้องตัวข้องตัวยึดมั่นถือมั่นอ่ะเขาเรียกว่าตัวติดข้องในขันธ์ห้า ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้ายึดมั่นในวิญญาณในสังขาร อ่า สัญญาเวทนารูปว่าว่าเป็นมัน ถ้าตัวนั้น ดับไปอ่ะ ตัวสัตตนังอ่ะหมดอิทธิพลไปอ่ะคือหลุดพ้นออกจาก ตรงนั้นน่ะ นั่นแหละเราถึงจะรู้ว่ามันไม่มีเรา มันจะว่าง เขาเรียกว่าสติปัญญาไปเห็น ไม่ใช่ ไปว่างไปเอาความว่างนั้น พอมันเห็นมันเข้าใจข้างในนะมันเข้าใจข้างใน มันให้ค่าอะไรไม่ได้แต่มันรู้มันเข้าใจของมันเองอยู่ข้างในลึก โดยที่ไม่มีความคิดไม่มีการปรุงแต่งอะไรนั่นแหละ ตรงนั้นคือความจริง อ่าแต่ในขณะที่มันไม่ได้เข้าใจเชิงลึกเนี่ย มันไม่ทำลายตัวตัวมโนกรรมสัตตนังเนี่ยไอ้นั้นมันว่างไม่จริงครับ มันว่างจากการปรุงแต่ง อืมมันถูกสังขารสร้างมาหมดเลยไอ้สุญญตาบ้าบออะไรน่ะแม่งพูดเป็นล่ำเป็นสันน่ะ นึกออกไหม เป็นภาษาหมดเลยเป็นสมมุติหมดเลยแท้จริงความจริงแล้วมันพูดอะไรไม่ได้อย่างที่ผมบอกนี่ไง ตรงนั้นน่ะคุณจะสัมผัสว่าเฮ้ยมันคิดอะไรไม่ได้มันบอกอะไรไม่ได้เลยอ่ะ นอกนั้นเป็นความคิดปรุงแต่งหมดเลยอ่ะ สร้างขึ้นมาทั้งนั้นน่ะเชื่อไม่ได้เลยไอ้ตรงรู้ตรงนั้นมันก็ บอกว่ามันรู้ไม่ได้ไงมันบอกอะไรมันให้ค่าอะไรไม่ได้นั่นคือจบ แล้วคุณจะนั่งหัวเราะโอ้เย็ดเค แม่งหลงหาตั้งนานชิบหายอยากได้นิพพานตั้งนานมันก็ไม่ได้มีอยู่จริงนี่หว่าไอ้สุญญตาไอ้บ้าบออะไรเนี่ยความคิดกูล้วนๆไอ้ขันธ์ห้าไอ้โลภโกรธหลงไอ้สมมุติภาษาทั้งหลายไอ้มนุษย์ไอ้สัตว์บุคคลตัวตนทั้งหลายอ่ะที่มันเกิดขึ้นอ่ะ ภาษาสมมุติอ่ะความคิดกูล้วนๆโหนี่ อาจารย์มาชี้ถูกทางเลยเนี่ยมาสอนออกจากความคิดตัวเดียวนี่จบกิจเลย เออถึงรู้เข้าใจว่าโอ้ยมันจะว่างหรือเหี้ยหายอะไรอ่ะ มันจะบรมสุขาอะไรมันก็ไม่ได้มีอยู่จริงหรอกมันคิดเองทั้งนั้นแหละมันหลงตัวนี้หมดเลย หลงความคิดหมดเลยหลงนิพพานไงซอสามสายไงฮะหลงแม่งหลงนิพพานหลงขันธ์ห้าอยู่แค่เนี้ยพอไม่หลงขันธ์ห้าก็มาหลงนิพพานไง ฮะ ผมสโลแกนของผมเนี่ยอิสระ แต่ลูกศิษย์ผมไอ้น้อง ลูกศิษย์ผมนะน้องผู้ชายเนี่ย มันเสริมเข้ามาเฮ้ยอาจารย์ อิสระนี่ถูกแล้ว มันสัมผัสได้ อ่า อิสระจากกฎทุกกฎอิสระจากขันธ์ห้าอิสระจากนิพพานเนี่ยอิสระจากความเป็นเราอิสระจากค่าความหมายนี่เฮ้ย อาจารย์ใช้คำนี้ถูกมากเดี๋ยวผมขอเสริมเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าอิสระอะไรนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นั่นแหละ เออว่าไอ้น้องคนนี้บอกอาจารย์ใช้คำได้ถูกมากเลยได้ได้เหมาะสมมากเลยคนส่วนใหญ่ไปพูดแต่เรื่องนิพพานแล้วก็เกิดความอยากที่จะอยากได้ อ่าเรื่องสุญญตา มันสัมผัสไม่ได้ไงแต่ความอิสระมันสัมผัสได้อะ นึกออกไหมครับในขณะที่เราถูก ถูกจองจำอยู่อะหรือทาสอะพอประกาศเป็นไทยแล้วมันก็อิสระนี่มันสัมผัสได้ครับ ความจริงฮะผมสอนเรื่องความจริงเลยคุณสัมผัสได้ทุกคน ผมจะให้คุณสัมผัสนิพพานย่อมๆก็ได้ นึกออกไหม ผมสอนคนอย่างนั้นนะฮะ อืมผมสอนลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะจากไม่เคยมีอะไรเลยไม่มีสภาวะอะไรเลยเนี่ย สิบสองวันฮะ ยกจิต ขึ้นมาสู่เป็นความอริยบุคคลครับ นึกออกไหมฮะเพราะเขาไม่ได้บวชก็เลยเรียกว่าอริยบุคคลถ้าเป็นพระก็เป็นพระอริยะ เออ ระดับโสดาบันปฏิมรรคอะปฏิผลอะ ไม่ใช่ปฏิมรรคด้วยผมจะบอกไม่มีหล่นแล้ว อ่า ฮะ แค่พูดแค่คุยแค่ชี้เนี่ย มันเห็นความจริงมันไปได้เร็วครับวิธีการสอนของผมคุณจะไปได้เร็วไอ้คุณไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรมเนี่ยผมบอกเลยคุณผมท้าให้คุณอ่ะคุณได้แต่ความสงบกลับมาก็วุ่น เพราะมันผิด อืม มันไม่เป็นสัมมา นึกออกไหมครับไอ้สมาธิตัวนั้นมันก็เป็นสมถะ มันไม่เป็นสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิต้องเริ่มต้นจากสติ ข้อเจ็ดถึงจะเป็นสมาธิ มันส่งเสริมกันครับต้องเดินให้ถูกมรรคหยิบข้อใดข้อหนึ่งมาสับกันก็ไม่ได้ อ่า ถูกไหม คุณจะก้าวไปห้าเก้าอ่ะแล้วคุณจะกลับมาเก้าเก้าหนึ่งมันก็ไม่ได้ไงครับ อ่าคุณต้องเรียนรู้ไป อ่าต้องฟังครูบาอาจารย์เขาชี้แนะมันถึงจะเข้าใจมันถึงจะเป็นระบบของมัน นึกออกไหม เออ เพราะสติปัญญาคุณน่ะมันไม่สามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดได้เลยความไม่มีอะไรเพราะมันมีความคิดบังไว้หมดเลย นึกออกไหมคุณต้องออกจากความคิดก่อนอันดับแรกผมต้อง ให้วางสังขารก่อนเวลามันคิดทิ้งคิดทิ้งคิดทิ้งให้รู้อยู่ สติแนบรู้อยู่นั่นแหละ ในขณะที่สติแนบรู้อยู่มันไม่มีอะไร อ่ามันเฉยๆมันไม่ปรุงแต่งนั่นแหละ มันถึงจะไปต่อได้ไงในเมื่อยังไปพิจารณานู่นพิจารณานี่พิจารณากาย ขน หนังฟันเล็บอะไรนั่นหลงหมดเลยปรุงแต่งหมดเลยไปสร้างมันขึ้นมามันก็เป็นของมันอยู่เงี้ยเล็บอ่ะตัดทิ้งมันก็ สีซีดแล้วนึกออกไหมไม่ต้องไปพิจารณาพระพุทธเจ้าสอนไม่ดีแล้วอย่าไปเก่งกว่าพระพุทธเจ้า เออ คุณก็รู้อยู่แล้วแหละยังไงคุณก็ต้องตายคุณก็รู้อยู่แล้วเกิดมาก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอยู่แล้วจะไปพิจารณาทำสากกระเบืออะไรอะ ฮะปรุงแต่งทั้งนั้น มันไม่จบหรอกไอ้พวกนั้นน่ะ ฟุ้งซ่าน เออ เพราะฉะนั้นน่ะ เอาความคิดออกไป ตัวนี้แหละเขาเรียกว่า ไอ้ ทหารเอกของไอ้ตัวกิเลสเลยไอ้ตัวสังขารปรุงแต่งเนี่ย เป็นทหารเอกของไอ้ตัวมโนกรรมเลยผมจะบอก เออ นั่นแหละเพราะฉะนั้นต้องกำจัดตัวนี้ไปก่อน ไม่งั้นไม่มีทาง เห็นตัวนี้มันต้องไต่ขึ้นไปยกจิต ยกจิตขึ้นสูงไง เออให้วิญญาณมันเริ่มฉลาดอ่ะ ให้มันไปรู้แต่เรื่องที่ไม่วุ่นวายก่อนไง <laughs> ถึงจะเห็นตัวนี้ได้มายา โอเค คลิปนี้ตอบจากคลิปนั้นนะครับ อ่า ผมก็ยังสอนพื้นฐานในคอร์สอยู่นะครับ ใครที่ปฏิบัติก็ยังไม่ก้าวหน้า ไปนั่งสมาธิตรงโน้นตรงนี้มาก็ยัง โอ้โห ก็ยังกลับมาหลงอยู่ ก็ยังมามีความคิดปรุงแต่งอยู่ข้ามออกจากมันไม่ได้เนี่ย เข้ามาปรึกษาผมมาเรียนรู้มาเรียนคอร์ส อ่า เอาเงินที่ทำบุญทั้งหมดเนี่ย อ่า มาเรียนคอร์สกับผม ไม่ใช่ว่าผมหลอกให้พวกคุณเข้ามานะ อ่า ผมช่วยคุณคุณช่วยผม เท่านั้นเอง นึกออกไหม อืม เสียสละ อ่า อย่าไปคิดนอกเรื่องว่าต้องธรรมะ โอ้ยจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ หยุดคิดเลย ไอ้นั่นแหละมันหน่วงคุณ นึกออกไหมครับ แค่นั้นแหละ มันไม่มีอะไรมากหรอก อย่าไปคิดเยอะ เมตตา เอาข้าวให้หมากินเฉยๆยังให้กินเลย สงเคราะห์เด็กยังให้เลย อ่า บุญน่ะ เอาบุญน่ะ นึกไหม เอากุศลน่ะ งั้นก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวต่อจากคลิปนั้น เบอร์โทรของผมก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ ไอ้ แปด หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ อาจารย์อิสระ ชื่อของผมอิสระนะ ใครอย่ามาเรียกผมวิทยวัฒน์นะ ผมสมมุติใหม่แล้ว เออ เพราะหนทางของผมคือความเป็นอิสระ อ่า สอนธรรมะของผม ต้องกินต้องใช้ครับ อย่าไปคิดอะไรมาก ผมก็อาศัยแค่ได้ค่ากับข้าว มาหล่อเลี้ยงชีวิตได้มีกำลังเพื่อสอนธรรมะคน นึกออกไหมครับ อืม คนเราต้นทุนชีวิตมันต่ำ มันไม่มีใครต้นทุนมาดูแล ไม่มีอ่า คน มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีคนอุปถัมภ์ อ่า เราก็ต้องกินต้องใช้ไงครับ นึกออกไหม ผมก็แค่อาศัยเลี้ยงชีวิตไป เฉยๆ ผมไม่ใช่พระ นึกออกไหมครับ ผมก็ต้องทำอย่างนี้ พวกคุณต้องเข้าใจ เออ อย่าไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เลย เอาปัญญา เอาความเข้าใจเนี่ย มีคนมาสอนให้คุณพ้นทุกข์อ่ะ มันดีแล้ว สอนให้คุณเห็นความสุขความทุกข์ของตัวเองแล้วไม่หลงไปคล้องแวะกับมันอ่ะ มันยากนะครับ คนที่จะมาทำตรงนี้ คุณอย่าไปคิดนั่นเลย คุณไปหาพระอริยะ คุณเที่ยวตะเวนไปทั่ว ไปทำทุกอย่าง คุณทำมาหมดแล้วอ่ะ นึกไหมครับ นั่นแหละ โอเคครับ งั้นแค่นี้แหละครับ สาธุครับ สวัสดีครับ